ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ วันนี้ลุงเด่นมีเมนูมานำเสนอนะครับ น่าจะเป็นภาค2นะครับซุปเปอร์ตีนไก่นะครับแต่ว่าวันนี้มีพิเศษกว่านิดของเก่าครับเพราะว่าจะมี เครื่องตุ๋นยาจีนนะครับครับผมจะใช้เครื่องตุ๋นยาจีนตัวเพราะวันนั้นไปชิมมาร้านหนึ่งอ๋อมันมีกลิ่นของตุ๋นยาจีนนิดนึงครับนะครับ แล้วก็ใส่มะนาวแล้วก็ขาดไม่ได้คือ พริกขี้หนูสวนทุบหยาบๆแล้วก็ซอยเป็นเล็กๆกับมีนะครับแล้วก็ใส่หม้อไฟนะครับ ครับผมแล้วนี่ผมก็จะมีเลือดไก่ด้วยนะครับ เลือดไก่เขาต้มจนสุกเขาต้มไก่จนเปื่อยก่อนนะครับแล้วถึงเอาเลือดไก่ใส่ในหม้อไฟร้อนๆครับ ครับผมเครื่องปรุงมันก็มี ข่า นะครับสูตรลุงเด่นตะไคร้นะครับหอมหัวใหญ่รากผักชีเยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาใบมันใส่ในต้มยำต้มครับแล้วก็ เครื่องตุ๋นยาจีนนะครับ เครื่องตุ๋นยาจีนที่บ้านผมขายชุดละ10 บาท นะครับ เดี๋ยวตั้งน้ำเดือดก็เอาเครื่องปรุงพวกนี้ใส่ในหม้อเลยครับครับเพื่อนๆลองทำสูตรนี้ดูนะครับเอาตั้งน้ำให้เดือดนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ ข่า อันนี้มันเป็นสูตรคล้ายต้มยำเนาะซุปเปอร์ครับแต่ว่าสูตรนี้หอมสมุนไพรดีนะครับ ข่า ตะไคร้ใส่ลงไปเลยครับ ข่าตะไคร้ เดี๋ยวรากผักชีเก็บไปนิดนึงเอาไปซอยใส่ในหม้อไฟตอนสุดท้ายด้วย รากผักชีก็ยีๆหน่อยก็ได้ครับ กลิ่นมันออกนะครับ เร่งแก๊สเต็มที่เลย ครับแล้วก็ตามด้วย เครื่องตุ๋นยาจีน นะครับมีซีอิ๊วขาวนะครับ เกลือ ใส่ไปตัวน้อยนะครับ นี่ครับ ผงตุ๋นยาจีนมันก็จะมีเครื่องพวกนี้ครับมันคล้ายๆเครื่องพะโล้นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่พะโล้ ครับแต่ว่าถ้าบ่มีใส่ได้ก็บ่มีก็ใส่ได้ครับ ไม้หอมพวกนี้ครับ เพราะเราจะตุ๋นไม่นานนะครับ เม็ด อะไรนะเกากี้เหรอ ใส่ไปครับ ครับ ถึงแก๊สเลย หอมหัวใหญ่ผมก็ใส่ไปเลยเราจะไปกินน้ำซุปมันครับ เดี๋ยวมันจะเปื่อยไปโดยไก่เลยนะครับ ครับ แล้วก็ใส่ขาไก่ลงไปเลยครับ เมนูนี้ต้องตุ๋นนะใช้เวลาอย่างต่ำกว่าชั่วโมง ถึง2 ชั่วโมงนะครับ ครับ ใส่ขาไก่ลงไป ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมไปเอาซีอิ๊วขาวแป๊บหนึ่ง ครับผมครับน้ำเดือดๆผมก็จะเติม อันตรงนี้เป็นซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำนะครับแต่เป็นซีอิ๊วหวาน นะครับ แต่เหมือนพะโล้นะครับเหมือนจะพะโล้นะครับเป็นซุปเปอร์นะครับแต่ว่า มันจะมีภาคแรกผมมันจะได้เห็นสีสันหนึ่งนะครับ ครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนะครับยี่ห้อไหนก็ได้แต่ว่าให้เป็นสูตรหนึ่งนะครับ มันจะได้เข้มข้น เติมซีอิ๊วขาวลงไปเลยครับ เมนูนี้ต้องใส่มะนาวนะครับพอมันต้มซุปจนเปื่อยเขาจะใส่น้ำมะนาวเข้าไปครับ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแล้วก็หอมพริกขี้หนูสวนนะครับ พอมันเดือดเสร็จแล้วผมจะรีไฟแล้วนะครับ เราจะไม่ให้มันเดือดขนาดนี้มันจะเป็นการตุ๋นต้มแบบนานๆนะครับ หมักสมุนไพร เดี๋ยวมันจะมีฟองเยอะนะครับต้องช้อนฟองออกตลอด ฟองจากขาไก่ จากเลือดไก่พวกนี้ครับ พอมันใกล้จะสุกมาบึดหม้อไฟเขาก็จะเอาตับ เลือดไก่ใส่ตัวนี่ครับฟองมันเริ่มออกมาครับก็ช้อนทิ้งได้ครับ ครับ พอเดือดจะจัดเราช้อนฟองออกเสร็จแล้วเราก็จะ ตุ๋นนะครับถึงเวลาต้มใจไฟเย็นๆไฟอ่อนๆใจเย็นๆนะครับต้มไปสักชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงนั่นแหละครับใจเย็นๆไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับระหว่างต้มมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็เริ่มจะน่ากินนะครับเริ่มเปื่อยนะครับเริ่มนิดหน่อยแต่เราต้องใช้เวลาทำสักพักนะครับเดี๋ยวผมไปดูเครื่องปรุงที่จะเอาใส่นะครับ นะครับแล้วก็ผมก็เตรียมเครื่องปรุงไว้นะครับมี พริกขี้หนูสวนต้องใช้พริกขี้หนูสวนนะครับมันถึงจะบ่เหม็นเขียวนะครับพริกขี้หนูสวน ทุบพอหยาบนะครับแล้วก็รากผักชีผมก็หั่นๆนะครับ แล้วก็ อันนี้พริกขี้หนูสวนซอยเดี๋ยวใส่หม้อไฟครับ ตัวนี้เป็นเลือดไก่นะครับก็อร่อยเหมือนกันแต่ว่าเขาจะมาใส่ในหม้อเดี๋ยวไปต้มทีนึงหรือมาต้มกันนะครับเพราะผมจะใส่หม้อไฟนะเพราะว่าเลือดไก่ต้มมาสุกนะครับ แล้วก็ใส่ผักชีใส่ในหม้อไฟเลยครับบีบมะนาวใส่นะครับใบมะกรูดใส่หอมอร่อยแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราติดตามนะครับ ครับผมนะครับ ต้มมาจนประมาณเกือบชั่วโมงนะครับเกือบเปื่อยแล้วนะครับแต่ว่าต้องรอเหมือนกันนะครับ เราจะเอาแบบเปื่อยๆแล้วใส่พริกขี้หนูสวนลงไปใส่ แล้วรากผักชีลงไปแล้วก็ใส่หม้อไฟร้อนๆนะครับ ครับ ก็เริ่มจะใกล้เปื่อยเต็มที เดี๋ยวรอชิมดูครับ เพื่อนๆไปทำได้สูตรนี้ง่ายๆอ๋อนั่นเลยมานั่นเลยมาพอดีเลย <laughs> อันนี้ผมจะมาใส่เหมือนกินของโอ้ของอาหารปลามีอาหารปลามาด้วยครับ นี่
อะไรครับ
ครับผม ถือว่าพร้อมกินนะครับ ถ้าว่ากินต้มยำหม้อไฟมันต้องแบบหม้อไฟใหญ่ๆแล้วก็ใจเตาถ่านนะครับ มันถึงจะ ได้กลิ่นหอมดีนะครับ เอาใจถ่านเผาแก๊สเอาเนาะ ครับ นาเลกำลังมากำลังไปกินแกงเห็ดมา ไปกินแกงเห็ด ข้างบ้านมัน ได้เห็นมาแล้วฮะ ลุงเด่นบอกว่าตัวเห็นมันขึ้นอย่างแล้ว เพราะผมก็ยังไม่ได้ไปกิน <laughs> มันหายาก ครับเนี่ยครับแล้วก็เดี๋ยวไก่ห้องก็จะเอา ใส่หม้อไฟซุปเปอร์หม้อไฟนะครับแล้วก็ใช้เตาถ่าน มันจะทำให้ ได้ความหอมแล้วก็กินได้เมินด้วยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับเดี๋ยวไปตักอยู่หน้าบ้านเลยครับ ครับก็พร้อมกินนะครับเดี๋ยวขึ้นนาเลตักเลยนะครับ ถือว่าเปื่อยแล้วนะเนี่ย ตุ๋นไว้เป็นชั่วโมงกว่าครับใส่เลยเลย ครับ หม้อไฟนี่เป็นเปิดซื้อได้เนาะก็มันกับแกนละ100 กว่าบาทเองนะ ถ้าห้องใจแอลกอฮอล์แห้งก็ใช้ทานครับ ครับอันนี้
เอาไง
ก็จริงๆไอ้ซุปเปอร์ตีนไก่เนี่ยไปกินร้านอาหารทำไมแพงจังหม้อไฟ หม้อเป็นร้อยนะครับแต่ว่าไก่เนี่ยผมไปซื้อมาโล70 บาทเอง
นก70 บาทเองได้เป็นหม้อ
70บาทเองแล้วก็ต้มแบบได้ยากเลยแต่ว่าเวลาเขาไปขาย
30,000
ในร้านอาหารเนี่ย150ซุปเปอร์ตีนไก่บางทีไม่อยากซื้อกินเพราะว่า มันแพงไปหน่อยแต่ว่ามันก็ใช้เวลาในการต้มเปลืองแก๊สบ้างเนาะ พอเราเลยเดี๋ยวเอาน้ำใส่เลยครับนี่ โยกขึ้นเลยครับนี่
เอา
อ่า
เลียดใส่ตอนใดอะ
ใส่ตอนนี้นะครับ เพราะว่าเขาต้องใช้เตาถ่านนะเขาจะไม่ใส่เลือดถ้าใส่เลือดในตอนต้มมันจะเละนะครับ นะครับรอมันเดือดแป๊บนึงเดี๋ยวทางนาเดเอาเครื่องปรุง ครับเริ่มใส่ก็เดี๋ยวเขาจะเอาเลือดไก่นะครับ เลือดไก่นะครับใส่สักครึ่งหนึ่งพอ
เอาครึ่งหนึงเอา
80 ไปแล้ว
แผ่นหนึ่งเลยบ่
เอาแผ่นนี้ก็ได้ครับแล้วแต่ใส่ไปเลย
ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่อายุเท่าใดแล้ว
ใส่แค่นี้พอนะครับ
3-4 บาทแล้ว สามบาทสี่บาท
ไม่ห่อเลยบ่ไม่ต้องซอยละเอียดมาก
นี่ครับ นี่ครับ เติมมะนาวลงไป3 กีบแล้วก็
ต้มส้ม
ครับซุปเปอร์ตีนไก่ นะ เลือดจริงๆเปิ้นว่าเขาว่าเลือดบ่ดีกินกลางคืนว่ะแต่บ่เกี่ยวกันเนาะ มันแห้งอร่อยนะครับ
เอาแล้วแยกหมูเอากระต้มเหมือนกันนั่นไว้กันนี่มันก็มีแก
ครับ
เดี๋ยว ชิมเดิบๆก่อนเอาเดิบก่อน
ใส่มะนาวเข้าไปนะครับอย่าลืมใส่มะนาวนะครับใส่มะนาวไปเมื่อกี้ใส่มะนาวไป3
อืม
กีบแล้ว ครับ
ขอเดิบๆก่อนนะ
ครับ จางน้ำปลาใส่น้ำปลาได้ เดี๋ยวมันได้ใส่ผงชูรสเหรอเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง
อืมไม่ทักก่อนเดี๋ยวจะ
ตุนพอด
<laughs> ว่าจะท่วงกันแล้วเนี่ยมัน
นี่ครับ
<laughs> ค่อยๆไม่น่าล่ะ รสหรือว่ารสดีรสดีก็บ่ได้เกี่ยวกันเลยเนาะวันนี้
ใส่หน่อยใส่หน่อยนึงยังไม่ได้ใส่แต่ใส่กันเหรอ
อ๋อใส่น้อย
เอามาเตรียมมาอยู่ มะนาวเปรี้ยวหรือยังนะครับ
เออ รสชาติของมะนาวนี่ได้ละอืม ความเปรี้ยวนั่นละ
มะนาวเดี๋ยวลองเข้าไฟมันห้อนถ้ามันเดือดเดือดแบบ
เอาคือบ่เอารถคันนี้ไปเอารถคัน
ตุบๆมันจะยิ่งใช่
อันนี้แค่
รถอัน
ชิมเดิบๆก่อน
คันหน่อย
แต่ว่ายังไม่
รถคันหน่อย
ครับ
ได้ที่
เดี๋ยวลองเรียนจิ้มมาก่อนนะอันหนึ่ง
คันเล่าก็ได้
ครับ
ครับลองจิ้มดูก่อน
อ่า
เมื่อกี้ลืมใส่ผงชูรส จริงๆตีนไก่เนี่ยเขาว่ามีคอลลาเจนว่ะ
อ่านี่ครับโอ้โห
มันเป็นคอลลาเจนว่ะเขาว่า
โอ้สีสันเดี๋ยว
สำหรับนี่เดี๋ยว
เออ
ซุปเปอร์เราอยู่ข้างใต้นะครับ
ซุปเปอร์ลงไก่โอ้ ใหญ่ๆเลยขยายเต็มๆเลยครับเนี่ย
มันจะนั่นมากคันขัน
แล้วหม้อนี่เป็นหม้อใหญ่นะครับเป็นหม้อใหญ่มาก
เดี๋ยวดู อืมนะ
กินมันก็น้ำซุปดูก่อน
ครับ
ว้าว
เป็นยังไงลุงเด่น อือหือ ดูสีหน้าเนี่ยต้องเบิ้ลอีกเรื่องเลย ไม่มั่นใจยังไง
อร่อยครับอร่อยแล้ว
<laughs> อร่อยอร่อยเลย
อร่อยครับเพราะว่าการต้มกระดูกจากในไก่เนี่ยมันกับเปื่อยแล้วไง
ใช่ อืมเลย
อร่อยแล้วครับ เราไปทำดูครับซุปเปอร์ตีนไก่แต่ว่าผมใส่วันนี้ผมใส่เลือดตัวเอง
อ่า
หนึ่งเนาะ แล้วก็
เลือดเลือด
ใส่เครื่อง
เลือดไก่
นั่นตัวเอง
ครับเลือดไก่เลือดไก่ครับ
โอเค <coughs> อร่อยอยู่
อือหือ ดูชัดๆเต็มเต็มครับเต็ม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 
อ่า อร่อย โอเค
มาตรฐานมาตรฐานลุงเด่น ไม่มีพลาดแน่นอนมาตรฐานลุงเด่น
เอาเองเนี่ย
อร่อยและแซ่บแล้วก็รับประกันถ้าทำตามสูตรเหมือนลุงเด่นพูดนะ
เดี๋ยวมากินด้วยกันนะครับ
ครับ อ่าครับผม อ่า โอเคเดี๋ยว
ชิมแล้วครับ มันต้องกินกับข้าวด้วยนะเพราะว่าหิวข้าวกัน
ยังรู้ตั้งเขาว่า
กับรู้ต่าง
อืม
ปกติเขาจะมาใส่เลือดกันแล้วแต่ว่าวันนี้ผมเห็น รู้สึก
อร่อยดิ
ว่าตีนไก่แล้วก็ใส่เลือดไก่มัน
อืม
ก็น่าจะเป็นรสชาตินะ
เรื่องกิน
อืม
ไอ้ห่ามันมาก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยว
ก็ก่อนพี่เจอพี่หนูสวนมันจะ มันจะหอม
อืม
เนื้อขาไก่นะขาไก่
เปรี้ยวๆเผ็ด
ฮะ
นะได้
ๆน้ำซุปกลมกล่อม
เอาเลย
มันมากิน
เพราะว่าตุ๋นไม่เหมือนมันจะกลมกล่อม
เฮ้ยจะกินอยู่ ช่วงก๋วยเตี๋ยวมันมาก๋วยเตี๋ยวมา
มันใช้ความเปื่อยนะครับต้องต้มมันมือนะครับ
กินด้วยวันไหนก็กิน
ใจไก่ เรากิน
เอาจะเอาดูว่าให้ในบ้านนี่
เอา ใส่ถุงใส่หยังไว้รถ
โอเค
เออ
<laughs> จับไปเลย
ต้องสแกนเรียกเรื่อง
เห็นไหม ไหนนั่นว่าได้กิน
ส่วนโรคคอนี่นะหน้าหนาวนี่หน้าหนาวนี่กินดีเพราะทางเหนือ
อืม
ช่วง
โดนมันกินข้าวด้วย
เดือนหน้าไปนี่ก็จะหนาวแล้วนะ
เอาเดือนกันยาเริ่มจะ
กินแล้วต้ม
มีหมอกแล้วนี่ก็ยังมีหมอกแล้ว
ใส่ยาฆ่าเชื้อให้น้อย จะได้กินข้าวลำ จริงๆแฟนคลับโรงเรียนก็เป็น เยาวชนเยอะนะก็ ถ้าเป็นเยาวชนก็ต้อง อย่างที่มันดีมันดีนอนก็ต้องหู้นะ
โอเคเยาวชนรุ่นใหม่แล้วเขารู้
เลือดอร่อยเหรอ ซุปเปอร์แต่ว่าใส่เลือดก้อนตัวต้องใจเลือดไก่นะครับ แต่มีเลือดไก่ก็เลือดหมู เลือดไก่เนี่ยเวลาทำน้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ เวลาตักเราโดนใส่พริกขี้หนูสวนที่เขาหั่นเป็น ชิ้นเป็นชิ้นนะครับ มันหอมเลย
ไม่ต้องออมลูก
แล้วก็เจอไอ้
เยอะแยะเลยตักเลยตีนไก่คนน่ะในหม้อเยอะแยะ
รากผักชีสด หอม ทีละชิม
ขาหนึ่งมันก็กิน ต้องรูดคำเดียวมันถึงสะใจ
เอาน้ำมาเลยนะต้องกินแบบ
มัน อืม
ต้องต้มให้เปื่อยนะครับ
ต้องป่วยรูดเลย ขาหนึ่งต้องรูดเลย อือหือ เนื้อร่อนออกเลย
เข้าด้วย
อืม
สุดยอด แต่ว่าใส่เลือดเนี่ยโอเคแล้วเนี่ย
ตามด้วยน้ำซุป
ดูได้ แซ่บ ขานี่ขาไก่มัน
โอ้สาใจเจอพริกขี้หนูสวนเม็ดไป สาใจเลย สาใจแบบ อ๋อลืมมันนั่นเลยลืมเอานะลืม
ตังนะ
ไป หม้อกินของตัวเก่า ตอนแมลงกับมียาฆ่าเชื้อให้น้อย เพราะกินข้าวหลามครับ แต่ว่าผมก็กินข้าวทุกวันนะ ตอนเย็น ก็ต้องมีข้าวครับ ด้วย
ผักก็จะกิน น้ำพริก
เผ็ดเผ็ดอยู่น่ะ
เดี๋ยวจิ้มมาดู เวลากินครับนี่ห้อนๆอยู่นะพ่อกำลังเอาจากหม้อไฟ
ก็ยัง
ต้องรูดเลย
พอคว
น้ำพริกก็ยังดีเจ้
รจะขึ้นอยู่
น้ำพริกกัน หอมเพิ่นจ้ะ
เราซื้อมันทำเองมันถูกกว่าครับ
แน่นอนเผ็ดนะ
มันก็ลด70 บาทนี่
กิโล70 บาท
มันบ่ต่ำก็เป็นร้อยขาเหมือนกันเนี่ยบ่ต่ำก็
เดี๋ยวอะไรไม่ใช่ จาง
40-50
บุทำโล
อืม
ก็ต้มได้เยอะกินกระทั่งก็ยังเหลือเต็มหม้อเลยนะ
โอ้โหคนบ่ใส่อีหยังสิ ตำแต่บักพริกนี่สิ มันมีรสชาติเลย
อันไหน อืมน้ำพริก
ดูกันก็ได้กระดูกอร่อย
เป็นสั้นเนี่ยมาสั้นน้ำพริกนี่ไม่ต้องพริกตลอด
มันอยู่ไส โอ้โหโอ้โห
กินบ่ลืมเผ็ดนี่แสบใจเลย
ใส่มันเนี่ย
มันจางไม่ใช่ดอกแก้ว
ยังเหลือเยอะเลยครับตีนไก่
จังว่าเราบ่ใส่หยังสิว่าซั่นดอกเอาน้ำปลามาใส่เพิ่นในปัง
เอาน้ำปลา
น่ะใส่แก้ว ว่ามันตำแต่บักพริกซื่อๆเว้ย
เจ้าของใครแม่
ดีแล้วจังซั่นสูตรเราต้องเอาต้ม
เจ้าเจ้า แก้วแซ่บด้วยมันจาง
เออ บ่จางแล้ววัน
แซ่บจังไดคือจาง
มันสิอยากแซ่บด้วยมันจาง
อืม
แซ่บก็แซ่บ <laughs> แซ่บจาง
แก้วสูตรนี่ ใส่
อ๋อ
ปลาแดกแล้วก็ใส่อันบักนาวจักหน่อยนี่แซ่บ
น้ำพริก ของลุงนี้เป็นน้ำพริกปลาสลักแห้งมันก็ครับนี่มีนอต้มนี่ น้ำพริกปลาสลักแห้ง
อากาศได้นะ
ปลาสลัก
เพิ่นตำแจ่วหอมเพิ่นว่า
ไว้ตากแห้ง เอาแก้วแล้วก็ได้กินข้าวแล้วครับ
อันนี้มันเอามีหยังมาใส่บ่นี่มันจังแซ่บ
ต้มพะโล้
เปลือก
อืม
บ่แม่นแจ่วพะโล้ไปใส่อะไรบางนั้น
โอ้ย
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว เออเรียบร้อยแล้วอิ่มแล้ว
เสียมอีหยัง
เครื่องตุ๋นยาจีนกูเดี๋ยวผมกับมาใส่นะแต่ไม่ได้ใส่ เคยไปกินแถว
แซ่บเลย
เพราะผมเวลาไปกินที่ไหนผมจะชอบจดจำรสชาติของเขา
มันไม่ได้เรียนกันไม่ได้เอาเติมนี่แม่
จำกลิ่นที่ มันคนทำขายแล้วเขากินแล้วรู้สึกถูกปากนะครับผมก็เลย
แต่มันจาง แต่ว่ามันจางจะเติมน้ำปลา
วันนี้ผมก็เลยว่ามันต้องเป็นเครื่องตุ๋นยาจีนอ่ะจะใส่ดู
แล้วไอ้ตัวนี้
มันก็จะหอมนี่ผมอย่าง อันนี้ว่าจะตำสายบัว
อ๋อ
เริ่มได้ตำ นี่กระถิน
หมูกินบ่มาก
คนกินมา เพื่อนๆลองมาทำดูครับก็ดูว่า เออเลการันตีว่าเป็นได้พร้อม
เรียกว่าแซ่บอย่างเดียวล่ะ
เดี๋ยวมันก็แซ่บอยู่เนาะมื้อนี้เนาะแซ่บบ่น้องถามแม่ใหญ่เนาะแม่ใหญ่คนเฒ่ามันจะฮู้นี่แซ่บบ่ใหญ่
แซ่บลูก
สำหรับนาเล่นี่ <laughs> ว่าต้องยั้งเลย
แซ่บ
มาเพื่ออร่อยอย่างเดียว <laughs> ถ้าเป็นลุงเด่นทำ ว่าการันตีได้
เด็กมันแซ่บแซ่บ
นาเล่ก็มีแฟนคลับเยอะอยู่นะ เป็น FC นาเล่ FC นาเล่เยอะนะ ทักมา FC นาเล่ FC นาเล่มา ถ้าอาหารอีสานกับผมจะให้นาเล่ทำว่าผมก็ชอบกินอาหารอีสานเพราะว่า เมื่อก่อน
เอาไปหมอนจังแซ่บ
แต่นาเล่ต้องลูกทุ่งอย่างเดียวนะถ้าไฮโซนี่นาเล่เข้าไม่ถึง
ใช่กินแบบนี่แหละกินครัวบ้านทุ่งเนาะ
เออต้องทุ่งทุ่ง ต้องนั่งตีวงแล้วขัดสมาธิกินอย่างนี้ ถ้านั่งโต๊ะกินก็ไม่ถูกโฉลกกับตัวเองอีกละหน้าตาไม่ให้อีกด้วย ต้องกินแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
ซุปเปอร์ครับ
ดีนะเนี่ยไม่กินกลางไอ้ปูเสือกินกลางดินเนี่ย
อันนั้นเขาชอบกินแบบ วิถีชีวิตเขานะ
อืม
จริงๆคนต่างจังหวัดก็ที่ดูกันก็ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆหรือว่าลูกๆหลานๆที่ว่าดูลุงเด่นอยู่ก็ เขาก็ฮู้ว่าเขาก็ ส่วนมากคนดูมันก็เป็นคน นั่นคนพื้นเพด้วยกันครับ ผมก็เป็นคนหาเจ้ากินค่ำเหมือนกัน ก็มาให้เพื่อนๆได้ดูว่าวิถีชีวิตการเป็นอยู่เป็นกินบ้านเฮามันเป็นที่ เนี่ยก็ใจถ้วยเนี่ยครับอยากกินอร่อยดี
ไม่ได้เส แล้วก็ไม่ได้เสแสร้งด้วยทำไมต้องเสแสร้งนะ
ลำแต่ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับ แล้วก็ ใครจะไปเป็นเพื่อนครับ เพื่อนทาง Facebook กับลุงเด่นนะครับรีดหวานนะสองแก้วธรรมดา ผมจะเอาลิงก์ของ Facebook ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกด Subscribe ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวกินต่อกันนะเลย ครับ